สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ดูครับกลางคืนไม่นอนครับ นั่งหลับถอย
ฮะ
นั่งหลับถอย กลางคืนทำอะไรไม่นอน
อะไร นอนไง
เอาแล้วนั่งหลับทำไม
ฮะ
นั่งหลับทำไม
ก็ก็ง่วงไง
ไม่ใช่กลางคืนเล่นเกมทั้งคืนวะ ฮะ
ถึงบ้านนอนเลย
เมื่อวานไป ยิงปืนได้อะไรบ้าง
อืม
เมื่อวานไปยิงปืนได้อะไรบ้าง
ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว
เออ ได้กี่ตัวแล้วนะเจ็ดสิบกว่าตัวแล้วเนาะใช่ไหม
อืมเจ็ดสิบหก
เออเก็บไว้เลขร้อยตัวพอ โอ้วันนี้ดินน่าจะหมดนะครับตรงนี้ แต่เขาว่ามีมีอีกที่นะแถวนี้แหละ พอได้ได้ทำ <laughs> งานไม่เยอะแต่พอจะได้ทำ เมื่อเช้ามาส่งกับข้าวทีมงานบ่ ได้อะไรกินข้าวบ้างทีมงาน
ฮะ
ทีมงานได้อะไรกินข้าวบ้าง
ได้แกง แกงฟัก แล้วก็
อ๋อ
มะเขือมะเขือผัดมะเขือยาวใส่ แล้วก็
เออ
แกงอะไรวะ แกง
แกงอะไรอีก
แกงส้มมั้ง
แกงส้มสามถุง ไปซื้ออยู่ตลาดบ่
อืม แล้วก็โค้กขวดหนึ่งน้ำซุปขวดหนึ่งน้ำแข็งสิบบาท
<laughs> อ๋อ มาส่งกี่โมง
นะ
มาส่งกี่โมง
แปดโมงกว่า
โอ้ ส่งอะไรไอ้สายเท้ เขากินข้าวกันหมดแล้วมั้ง มาส่งแปดโมง ขับรถอะไรมาส่ง
อ่ะ
ขับรถอะไรมาส่ง
ดีแม็ก
เดียกซิ่ง โอ้ เปื้อนหมดแล้วมั้ง <laughs> ล้างได้วันเดียวก็เปื้อน นี่เดี๋ยวไปขับเองก่อน เดี๋ยวจะขับให้ดู ดูเด้อ ดูเด้อการถอยอ่ะดูเด้อ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ปล่อยคันเร่งเกียร์สองได้ปล่อยให้มันไหล ชื่อ เดี๋ยวนี้ขับคนละครึ่งวัน ดูสิ จะพัฒนาไหมวันนี้ จะ คิดว่าไง จะถอยดีกว่าเดิมไหมวันนี้
ฮะ
วันนี้จะปรับปรุงดีกว่าเดิมไหม
น่าจะได้
<laughs> วันนี้ผมตื่นสายนะ ไม่อยากหักโหมครับ หักโหมแล้วมัน เดี๋ยวร่างกายมัน ไม่ <laughs> ไม่อยู่ไม่นานเนาะ ไหวแค่ไหนก็ทำแค่นั้น เราไปหักโหมมากมันดีหรอก เดี๋ยวไม่สบาย <coughs> โอ้สงสารตาเลยโอ้ย ว่าจะหยุดให้ มันทางโค้งพอดี นี่ไปสายสองใช่ไหมเมื่อกี้ แกบอกว่าไปไหน
ไปซ้ายสุด
เออ ถ้าไม่เห็นแกแสดงว่าไปสายสองแหละ
นู่นพี่น้อง
ไหน อ๋อ เทตรงนี้บอก ที่เดิมบอก
น่าจะ
เข้าทางไหนวะนะ เข้าทางนี้เหรอบ้างนี่ เนี่ยเนาะ อ่ะรอพี่น้องออกมาก่อน เอาหัวเข้า อ่า <coughs> เออทำไมพี่ขับเจอแต่ที่เทง่ายๆวะ ทำไมเองขับเจอแต่ที่เทแบบแคบๆเลย <laughs> อู้ เป็นไงวะเนี่ย เสียววะ แข็งไหมวะ <laughs> อู้ถมสระหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยได้งานหมูแล้ว ถ้าถมสระนี่หมูเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> นี่ดูถอย ไอ้หน้าต้องอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งคนขับ ไปไหนต่อตา
ถ้าไม่เห็นโบกไปนู่นเลยเด้อ รถไถเรายังมาไม่ได้เลย
ไปสายสองเลย ถ้าถ้ายังไม่โบกไปสายสองเลย
ฮะ
ถ้าไม่เห็นคือไปสายสอง
เออไปสายสองเลย ไอ้นั่นไว้ก่อนตรงนี้ไอ้ตรงไม่รู้เขาดันหรือเปล่าเนาะ จะไปถามเขาดู
ฮะ รถไถมายังไม่มา รถไถเสียมั้ง เสียสองคันเลยรถไถ อ่ะโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดียามเช้า เดี๋ยวเจอกันสายๆ